สวัสดีครับผมอรรถพงศ์ หนูพรหมครับวันนี้ผมพามาเยี่ยมบ้านครับ
ข้างหน้าก็เจออย่างแรกคือรองเท้าใช่ไหมโตโต้
อ๋อ ครับ
รองเท้านี่ปกติมีมีเยอะขนาดไหน
ส่วนมากก็มีแต่ เมอร์ Mercurial ครับ Mercurial ของในไนกี้ครับ
อืมคือตอนนี้เราก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ด้วย
ใช่ครับ
ทำไมชอบถึงชอบใส่รุ่น Mercurial
คือมันเบาครับ
เบา
คือรุ่นนี้มันเบาครับ
อืม
มันคล่องตัวดีครับ
ปกติชอบเป็นแบบใส่เป็นแฟชั่นไหมแบบเป็นสีเป็นสันหรือเป็นยังไงมั่ง
ก็ชอบพวกสีสันอย่างเงี้ยครับอย่างสีน้ำเงินสีเหลือง
อืม
สีม่วงอะไรเงี้ยครับชอบครับ
เห็นบอกว่ามีคู่ที่รู้สึกว่าปีนี้ใส่แล้วถูกโฉลกนะ
อ๋อ ก็มันก็มีรุ่นนี้ครับ
อ่ะ เป็นรุ่นนี้
เป็นหญ้าเทียมครับ
อืม
เป็นหญ้าเทียมครับเพราะ
คือใช้เฉพาะ
ใช้เฉพาะหญ้าเทียมครับคือในบ้านของทีมศรีราชาซูซูกิ ก็คือเป็นสนามหญ้าเทียมครับก็คือต้องใช้สนามหญ้าเทียม
บอกความแตกต่างในเวลาใส่อย่างนี้กับใส่ปุ่มธรรมดาที่ไม่ใช่สำหรับหญ้าเทียมเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงโตโต้
ก็มัน มันไม่ลื่นครับมันไม่ลื่นมันเกาะ มันเกาะเกาะได้ดีกว่า
อืม
ปุ่มอย่างปุ่มอย่างนี้ครับ
อ่า แต่ที่พิเศษคือคู่นี้ยิงไปแล้วด้วย
ยิงเลยสองลูกครับ
กับไนกี้เองนี่เซ็นสัญญามากี่ปีแล้วครับ
ก็ ปีนี้เป็นปีที่สี่ครับ
ปีที่สี่
ปีที่สี่ครับ
แต่
ก็เซ็นตั้งแต่ตอน ติดเยาวชนยี่สิบปีครับ
อืม คือใส่ไนกี้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นใส่ไนกี้ไหม
ใส่ครับใส่กี้
ทำไมถึงชอบใส่ไนกี้อ่ะ
คือมัน ก็ชอบนักเตะด้วยครับคือมีนักเตะใส่ไนกี้ก็คืออยากอยากใส่เหมือนเหมือนเหมือนกับเขาอะ
อืม จนถึงวันหนึ่งไนกี้มาเซ็นสัญญาด้วยโอ้โหรู้สึกไง
ดีใจมาก <laughs> ดีใจมากเลยครับก็ชอบอยู่แล้วครับ
ในสโมสรก็มีคนที่เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ก็มีครับ
มีใครบ้างครับ
ก็มีเกิกฤทธิ์ทวีการกับสุวพรพรหมพินิจครับ
อืม ก็ถือว่า เป็นพรีเซนเตอร์ไนกี้ตั้งแต่เด็กๆแหละใช่ไหมอ่านี่ก็เป็นส่วนของรองเท้าซึ่งที่จริงแล้วก็มีเยอะกว่านี้
ใช่ ก็มีก็มีให้คนอื่นเขาไปบ้าง <laughs> ก็เขาขอก็ต้องให้ครับ
อืมอ่ามาดูข้างในบ้านกันบ้างดีกว่าข้างในบ้านวันนี้ปกติอยู่กับใคร
อยู่กับพ่อครับ
อยู่กับพ่อแต่วันนี้
แต่วันนี้พ่อไปเตะฟุตบอลครับ
พ่อไปเตะฟุตบอล
พ่อชอบเตะฟุตบอล
ในบ้านเนี่ยรู้สึกว่าจะมี โตโต้เยอะเหลือเกิน จะเป็นรูปรูปภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือแม่เป็นคนชอบเก็บ
อืม
เก็บสะสมอะไรพวกเนี้ยครับเขาติดตามตลอด
อย่างอย่างอย่างที่ติดกรอบไว้สองสามอันนี่คืออะไรบ้างครับ
ก็มีอันอันแรกนี่คือติด ทีมชาติชุดสิบสองปีครับเป็นชุดแรกครับ
ครั้งแรกเลยที่ติด
ครั้งแรกที่ติดทีมชาติครับ
ตอนนั้น ดีใจไหมรุ่นนั้น
ก็เป็นครั้งแรกครับที่ก็ดีน่าจะดีดีดีใจมากครับ
รุ่นรุ่นเดียวกันมีใครบ้างชุดนั้น
ก็มีกวินธรรมสัจจานันท์
อืม
ที่ตอนนี้ก็ <laughs> เหลือคนเดียวครับ
เออ
นี่คือไปเล่นที่สิงคโปร์ครับ
อืม
เป็นตัวตัวตัวแรกครับที่เล่นบอลอาชีพครับ
เต็มเป็นเอสโรเวอร์
ใช่
ใช่ไหมอ่าส่วนตรงนู้น
ตอนนู้นขึ้นจบไปครับเยาวชนยี่สิบปีครับ ที่ซาอุ
อ่า แล้วก็ส่วนด้านนู้นก็คือเรื่องเรื่องของหนังสือพงหนังสือพิมพ์
ใช่ก็คือตั้งแต่เด็กยันโตครับ
หนังสือต่างๆ คุณแม่นี่เก็บไว้
เก็บไว้หมด
แทบหมดแล้วนะ
ใช่
พูดถึงครอบครัวหน่อยคุณพ่อคุณแม่เขาให้การสนับสนุนเรายังไงบ้างตอนนั้น
เขาก็ ทุ่มเทให้ทุกอย่างครับเราอยากได้อะไรเราอยากเล่นฟุตบอลเราอยากทำอะไรเขาสนับสนุนทุกทุกอย่างครับ
อืม ตอนเด็กๆนี่เริ่มเริ่มที่จะเล่นฟุตบอลเริ่มที่จะรู้ว่ารักเป็นตอนไหนประมาณ
อุ๊ยผมก็ไปดูพ่อเตะบอลอะไรเงี้ยก็เริ่มชอบตั้งแต่เด็กๆประมาณ ห้าหกขวบผมก็ชอบแล้วครับเขาก็คอยพาไปดูพาไปสนามทุกวันอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยชอบ
แต่ก็คือ ต้องบอกโตโต้นี่ก็เป็นคนชลบุรีด้วย
เป็นคนดีตั้งแต่เกิดเกิดที่ชลบุรีครับ
ตั้งแต่เกิดเลย อ่าฮะ
แต่ไปเล่นฟุตบอลที่กรุงเทพครับใช่
แต่ตอนนี้ก็ถือว่ากลับมาอยู่บ้านเกิดอีกครั้งนึงแล้วใช่ไหม
ใช่ มีมีความสุขดีครับ
อ่า
ได้กลับมาช่วยบ้านเกิด
ครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของเสื้อผงเสื้อผ้าฟุตบอลเนี่ยโตโต้เก็บไว้อยู่บ้าน
เก็บไว้แทบจะหมดเลยครับ
เกือบเกือบจะหมดเลย
เก็บมีไว้หมดเลย
แต่ว่าจะอยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่าโตโต้มาเชิญเลย
เนี่ยห้องห้องผมครับ
ห้องชายโสดไหม
โสดอะมีเตียงเตียงคนเดียวก็คือโสดครับ
เดี๋ยวนี้โสดก็เป็นห้องนอน ที่นอนมาตั้งแต่เด็ก
อยู่อยู่คนเดียวครับนอนตั้งแต่เด็กไม่อยากย้ายไปไหนครับ
อ่ะก็พูดถึงที่บอกกันไว้เรื่องของฟุตบอลเสื้อผ้าปกติเป็นคนเก็บ
ใช่ ก็เก็บมาตลอดครับ
เก็บมาตลอดถือว่าเก็บมาเยอะเลยพอสมควร
ใช่ครับก็คือเก็บไปแข่งแล้วก็เก็บทีละตัวทีละตัวที่เหลือก็ให้เขาหมด
อืม
แต่ต้องมีตัวหนึ่งที่เป็น
ที่ระลึกหน่อย
ของของเราใช่
อ่าพูดถึงฟุตบอลก่อนเราอยู่ที่นี่อยู่ที่ชลบุรีมาพอเกิดและโตที่นี่ แต่ว่าไม่ได้เล่นบอลที่นี่แบบจริงๆจังๆใช่ไหม
คือตอนเด็กๆตอนเด็กใช่ไหมครับ ไม่ได้ไม่ได้เล่นกับทีมชลบุรีเลยครับไม่เคยโรงเรียนไม่เคยเลย
อืม ถ้าจะพูดถึงเส้นของเส้นทางฟุตบอลเนี่ยจะไปเริ่มกันที่กรุงเทพมหานคร
ใช่
ไปเริ่มที่
โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับ
ทำไมถึงไปที่นู่น
คือ เขาเปิด เปิดเปิดคัดครับ
อืม
คือผมไป ฝึกที่แกนแกนแกนสปอร์ตก่อนแล้วเขาบอกให้ไปคัดที่โรงเรียนนี้ครับ
อืม
ก็เลยไปคัดตัวที่โรงเรียนนี้
แล้วก็ติดด้วย
ติด
ตอนนั้นเรียนชั้นอะไรอยู่ตอน
ป สี่ครับเก้าขวบ
ปสี่เก้าขวบ
ใช่
ตอนตอนนั้นเป็นความอยากที่เราจะไปเองหรือว่าพ่อแม่ด้วย
ก็ เราก็อยากด้วยพ่อแม่ก็แบบ
สนับสนุนใช่ไหม
สนับสนุนด้วยแบบไปโรงเรียนประจำครั้งแรกคือตอนนั้นเราอยู่กับพ่อแม่ตลอดอะพอเราไปปุ๊บโหอยู่ไม่ได้
เป็นไงตอนนั้นมีร้องไห้ไหม
ร้องทุกวันครับ
ร้องทุกวันเลย
ใช่ร้องทุกวันเลย
แล้วใช้เวลาปรับตัวนานไหมที่นู่น
ก็เทอมหนึ่งได้
เดือนหนึ่งได้
คือคิดถึงครับไม่เคยออกจากบ้านนะ
อืม แล้วก็เรียนแล้วก็เล่นฟุตบอลไปด้วย
ใช่ครับ
อยู่ที่นู่นกี่ปีอยู่ที่โรงเรียนกีฬา
ตั้งแต่ป สี่ถึงม สามกี่ปี
สี่ถึงมสาม ห้าหกปี
ใช่ห้าห้าหกปี
ประมาณห้าหกปีได้อยู่ที่นู่นก็มีเขาต้องบอกว่ารายการแข่งขันค่อนข้างเยอะเยอะเลยใช่ไหม
เยอะเยอะครับแต่ละปีนี่เยอะมากครับ
แล้วเราถือว่าไปอยู่ที่นั่นได้ได้อะไรบ้างครับที่โรงเรียนกีฬา
โอ้โห ก็คือโรงเรียนนี้คือได้ได้มาหมดเลยครับ
อืม
คือเขาฝึกทักษะ เกมมีเกมมีอะไรให้ เราก็เก็บมาจากที่นั่นหมดนะ
ครับ รุ่นรุ่นนั้นที่ยังเล่นเล่นกันอยู่ที่ยังเจอเจอกันอยู่มีบ้างไหมที่เรียนโรงเรียนกีฬากรุงเทพมาด้วยกัน
รุ่น ก็อุ้มไหมครับธีรทรบุญมาทันคืออยู่มาตั้งแต่เด็กครับ
อืม ก็เจอกันตั้งแต่โรงเรียน
โรงเรียนกีฬาครับคือเล่นมาด้วยกัน
กีฬา แล้วก็จบมสามพร้อมกันแล้วก็ไปต่อโรงเรียนใหม่เหมือนกัน
พร้อมกัน เหมือนกันไป
โรงเรียนนั้นคือ
อัสสัมชัญธนบุรีครับ
ที่นั่นถือว่าเป็นที่ที่ประสบความสำเร็จ ในวงการฟุตบอลนักเรียนเลยได้ไหม
อ่า ขาสั้นครับ
ในระดับที่สูงที่สุดของฟุตบอลสิบแปดปีกสิบหกปีกอย่างนี้ก็ประสบความสำเร็จเหมือนกัน
คือเขาใช่ครับก็คือได้แชมป์มาทั้งสองปีครับสิบหกปีก็สิบแปดปีครับ
ส่วนตัวนักเตะยอดเยี่ยมด้วยหรือเปล่า
ได้ทั้งสองปี ที่จำได้คือได้ทั้งสองปีครับ
ตอนเด็กๆนี่เริ่มเล่นตำแหน่งอะไรเป็นตำแหน่งแรกครับโตโต้
ที่ที่ไปฝึกเออก็คือที่แกนสปอร์ตครับคือเล่นศูนย์หน้าครับ
อ่า
คือเล่นศูนย์หน้ามาก่อนแล้วพอเข้าโรงเรียนกีฬากทม เขาก็ให้ฝึกให้เล่นกองกลางครับก็คือยาวมาตลอดเลยครับ
อืม อืม
กองกลาง
แล้วเราถือว่าเป็นนักเตะไทยที่ถนัดซ้ายด้วย
ครับ
ตรงนี้ถือว่าได้เปรียบเพื่อนไหม ตอนนี้เท่าที่เล่นบอลมา
ก็ มีส่วนนิดนึงแต่ไม่แต่ไม่ไม่ได้มากเลยครับบางทีคนถนัดเท้าขวาก็เตะได้สองข้างครับ
อัสสัมชัญธนบุรีเสร็จแล้ว
ครับ
คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของสโมสรบ้าง เริ่มต้นสโมสรแรกในการค้าแข้ง
ก็